สถานการณ์อย่างนี้เวลา low โอเปนมี ulti วิ่งไป B ulti เก็บ bomb A
10 seconds left.
Hello มา กู hello กลับ Hi แต่ต้องเป็นคนอัธยาศัยดี หีหีควยร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัด เติมได้เติมดี เติมไม่มีอั้น ใหม่ บริการเติมเกมผ่านเว็บไซต์ Golden เติมเกม เพียงแค่ยืนยันตัวตนด้วยเบอร์โทรศัพท์และอีเมล เติมง่ายเติมดี ใช้เพียง Riot ID ในการเติม หากสนใจ add ไลน์ @golden เติมเกม อย่าลืม at ข้างหน้าด้วยล่ะ สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่ Facebook Golden เติมเกม นอกจาก Valorant แล้วเขายังมีเกมอื่นให้เลือกเติมได้อีกมากมาย และอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนผมในทางอ้อมด้วยนะครับ Demon One Mode Demon One Mode มาแล้วครับ Demon One Mode ปั๊บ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 
You will not kill my ally.
โอ้ยเฮ้ย ออกมา อีกนิดนึง อีกนิดนึง เฮ้ย มึงนิ่งเกิน ออกมาได้แล้ว
30 seconds left.
มึงก็นิ่งเกินเพื่อน
One enemy remaining.
เดี๋ยวกูให้ one tap คนหนึ่งตัวนี้
Spike planted.
You want to play? Let's play.
Satchel out. You are divided.
Reload him.
Pulling them in.
ลองหลุมอะไร
Come on, let's go.
กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย
Satchel out.
เฮ้ย เน็ตใครครับ เน็ตตัวเอง
Cutting through.
โคตรเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หน้าคุณอะ
I've got your trail.
หาย
เฮ้ยมึง
เฮ้ย มันบอลเฮดพี่
มึงเดิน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 กลับได้นะถ้ามึงกลัวออฟอะ
อยู่ heaven สอง
One enemy remaining.
เฮ้ย What a play
CT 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 ลอง
ออฟออฟออฟ
ไปไป B ไป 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 B
มันเหมือนจะซื้อมาแล้ว
เฮ้ยฮิวมาไหลก็แวะมา
Time to jump.
Last player standing. One enemy remaining.
เพื่อนได้
Spike down A.
เราไม่รู้ว่ามันเดินหลังทีแล้ว
ก็ดีกว่าไม่ชอบ
Cutting through.
เฮ้ย มา
เอาหลุมเจาะ
30 seconds left.
เฮียเสียวเลยเมื่อกี้
Fake teleport.
ตกใจตกใจตกใจ
มันไปบี
กูว่ามันไปบีแหละ
ไม่ไม่ไม่มาเนี้ยแหละมาเนี้ยแหละหล่อนหล่อนกูใหญ่มันเช็คอยู่มันเช็คอยู่
10 seconds left.
กูได้ปะ หัวกูได้ปะ
สวย
แป๊บนึงนะมึง
ผมไม่เหนือแป๊บนึงกูเอาครึ่งกูเอาครึ่ง บีมกูต่อดิ กูต่อกูยาวไป
มึง
ไม่ไม่กูไปกูไปกูไป
One enemy remaining.
สวย
main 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 กู one tap
หาไม่เจอ
one tap
มันหาย
ตัวจริงตัวจริงตัวจริง
โอ้ยกูยิงไม่โดน
โอ้ shit สามคนสามคนครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับมันสามคนครับท่านผู้ชม
I'm back.
เอ้า
Looking for me? Decoy.
ฉันขอโทษ
ท่านผู้ชมครับ เข้าได้เลยสายเคลียร์แล้วครับท่านผู้ชมครับระวัง mid ครับระวัง mid ครับ
อุ้ย
เฮ้ยดู mid ให้ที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 ดู mid
กูอยู่นี่ไง
เอากูต้องแทง
สองตัวเลย
โอเค
โอ้
กูโดน
Take flight.
เปิดไป
มันเห็นมันเห็นสองมันเห็นมันรู้ว่าสามคนแล้วนะรอกูแป๊บรอกูแป๊บ
Fake teleport.
รอกูแป๊บรอกูแป๊บได้ไหมรอกูแป๊บรอกูแป๊บ กูเคลียร์ A main แล้วเข้า A มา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  A มา A มาถ้ามีอีกแม่ง hack แล้วถ้ามีอีกมัน hack แล้วถ้านิว A แม่ง hack
เฮ้ยมึงมาอยู่นี่
Cutting through.
เฮ้ย
Long.
เอาไปหนึ่งติ๊ก
Last player standing.
ดีเพื่อน
มอบเลยดีไหมเนี่ย
เอาก่อน
น่ะ
เราข้ามแม่งบ้าเกินนี่
Oh shit what happening
โอ้ยบอลสาม
เฮ้ยบอก เอาแม่งทุกอย่างไอสัตว์
คือแบบเล่นบอลเจ็บขา
Can go to VCT even in bronze. Hello Riot, please check him PC or I will sleep.